ดากันดา ฉันรักแกว่ะ
มึงเคยแอบชอบใครปะวะ
เคย
ใครอะ
ไม่บอก
โอมเขาเป็นรักแรกของเรานะเก่ง แกไม่มีวันเข้าใจหรอก
เราอาจจะเข้าใจก็ได้นะ ว่าฝ้ายก็เป็นรักครั้งแรกของเราเหมือนกัน
นี่มึงชอบกูจริงเหรอ ไหนมึงลองจูบกูดิ
รู้ใช่ไหมพอรถไฟออก เราอาจจะไม่เจอกันอีก
เราเจอกันอีกเพื่ออะไรอะ แค่คนอกหักสองคน มาเจอกันที่เมืองนอก หนาวหนาวเหงา ไอความรู้สึกที่เกิดขึ้นทั้งหมดอะ เราอาจจะแค่คิดไปเองก็ได้
ฉันเหงาอ่ะ ฉันกินข้าวคนเดียวมาเกือบ2 เดือนแล้วนะเว้ย
ก็บอก ให้หาแฟนสักคนไง
ถ้าเราเป็นแฟนกันอะ เราจะไม่ทำให้แกต้องร้องไห้ใช่ไหม
พ่อขอโทษ ขอโทษที่ทำให้เธอเสียใจ
เจ๊ตัดยางเราทำไมอะเจ๊ตัดยางเราทำไม
ผมเป็นเหี้ย ผมเป็นงี่เง่า ผมเป็นโคตรปัญญาอ่อนเลยอะ ผมไม่รู้จริงๆว่า ความรู้สึกนั้นมันคืออะไรอะ ผมรู้แค่ว่า เวลาอยู่กับคุณอะ ผมมันโคตรมีความสุขอะ นี่เขาเรียกว่ารักหรือเปล่า
เธอคิดว่าเราจะกลับมารักกันอีกได้ไหม
ฉันไม่มีวันลืมเธอได้แน่
ไม่ลืมไม่มีหรอก มีแต่ลืมช้า กับลืมเร็ว
ถ้ามีแฟนแล้ว เขาไม่ว่างมากินข้าวกับเราเลย ไม่มีเวลาไปไหนมาไหนกับเราแล้วจะมีแฟนทำไมวะ
แฟนเขาไม่ได้มีให้อยู่ด้วยกันตลอดเวลาหรอกนะเว้ย เขามีเพื่อให้รู้ว่ายังมีคนหนึ่งที่ยังรักเรา